สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โจศรีอีสานจ๋าสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากันในเมนู <laughs> ทักทายกันค่ะพี่น้องทักทายกันแล้วก็เราจะมาทำเมนูหมูหยองกันค่ะเพื่อนๆสร้างอาชีพเนาะสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนที่แบบอยู่บ้านเซ็งๆไม่มีอะไรทำช่วงนี้เนาะ อาจจะเป็นพักงงพักงานหรือว่าอยากจะมีอาชีพเสริมสำหรับคุณแม่บ้านท่านไหนที่อยู่บ้านเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้สูตรทำขายนะคะขายแล้วขายดีดีค่ะ ขายดีแล้วบอกต่อ เอ่อ ลืมบอก อันนี้เราเราจะใช้ใช้หมูก็คือจะเป็นช่วงขานะคะขาโตหมูนะคะพี่น้องเป็น fresh ham อะค่ะ เป็นเป็นขาหมูใหญ่ๆอะค่ะแล้วก็ เอามาต้ม อันนี้เจ้าสีต้มต้มเปื่อยโพดพี่น้อง เพราะว่าเจ้าสีอยากจะให้หมูหยองอะ อันนี้มันเป็นฝอยเจ้าสีไม่ได้เน้นเส้นเพราะว่าจะเอาไปทำเป็นโรยหน้าข้าวแตนค่ะสำหรับคนที่ ทำขาอยากจะให้เป็นเส้นๆก็ต้มไม่เปื่อยมากนะคะสำหรับขาหมูเจ้าสีใช้ขาหมูประมาณยี่สิบห้าโล ใช้หม้อเบอร์สี่สิบ ก็โอ้ลืมเปิดไฟอือฮึ เปิดไฟแล้วนะคะ หม้อเบอร์สี่สิบก็ใช้อยู่ที่ ประมาณเกือบสี่ชั่วโมงค่ะเพราะว่าจะให้มันเปื่อยมากจะให้มันเป็นแบบฝอยเล็กๆไม่ไม่เน้นเส้น เป็นหมูหยองหมูหยองที่แบบ ต้อง ไม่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 ได้เป็นเส้นมากอะค่ะอือฮึเพราะว่าจะทำเป็นโรยหน้า โรยหน้าข้าวแตนแล้วก็ อืมพวกนี้โรยหน้าขนมปังอะเราไม่เน้นเส้นมากนะคะอือฮึแล้วแต่ใครที่ชอบก็บอกบอกเทคนิคไปแล้วส่วนอ่าเขาเรียกอะไรนะ ส่วนผสมนะคะที่ทำเวลาต้มเราไม่ต้องทำไม่ต้องใส่อะไรนะคะจะใส่เกลือนิดหน่อยเนาะอ่าฮะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยแล้วก็พอต้มแล้วก็ทิ้งให้เขาอุ่นๆแล้วก็ค่อยเอามาฉีกมันจะฉีกง่ายนะคะเราเอาแค่เนื้อนะคะส่วนไขมันส่วนเอ็นอะไรเงี้ยเราเอาทิ้งหมดเลยอันนี้เป็นแค่เนื้ออือฮึแล้วทีนี้ส่วนผสมมีอะไรบ้างก็ เอ่อเป็นซอสปรุงรสนะคะซอสปรุงรสตัวนี้นะคะแล้วก็ แล้วก็ ซอส ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำตาล แต่น้ำตาลจุดสียังไม่ได้ยังไม่ได้เอาลงนะคะยังไม่ได้ลงผสมอือฮึ ยังไม่ได้ผสม ทำแล้วก็ชิมดูชอบเค็มมากก็ ชอบเค็มชอบนัวอะไรก็เติมเติมลงไปเลยชิมดูเลยนะคะ เพื่อนๆจะสีบอกบอกไม่ได้บอกว่าจะต้องใส่ส่วนผสมเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ให้ให้ชิมเอา เพราะว่ามันสุกแล้วเนี่ย เราชิมได้อือฮึ ตรงนี้เนาะขออภัยที่บอกละเอียดไม่ได้เพราะว่า ทำใส่ไปแล้วอะ <laughs> ใส่ไปแล้วพี่น้อง <laughs> ไม่ก็ หมูหยองนี่จะเป็น เค็มเค็มหวานเนาะหมูหยองส่วนมากหมูหยองที่เรา ที่เราซื้อมาจากท้องตลาดส่วน ส่วนเวลาเราทำเราจะทำทานเองอะ่ะ ก็ตามใจชอบได้เลยค่ะอือฮึ เวลาตั้งหม้อนะคะตอนนี้เรายังไม่ได้เติมน้ำไม่ได้อะไรนะคะเป็นหมูแห้งๆเลยเปิดไฟแรงนะคะเพื่อนๆอือฮึตอนนี้เปิดไฟแรง ก็พอๆกับไก่หยองนั่นแหละค่ะ แต่ว่าส่วนผสมของ ของหมูหยองเนี่ยเราจะเพิ่มพริกไทยขาวป่นเข้าไปด้วยนะคะอือฮึเพราะว่าความคาวของหมูจะเยอะกว่าเนาะ เราจะเพิ่มพริกไทยขาวเข้าไป ตอนนี้ก็ใช้ไฟแรงไปก่อนประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะคะสำหรับไฟแรงอือฮะ เพื่อที่จะให้หมูเขา กระตุ้นให้เขาร้อนก่อนฮะให้เขาให้เขาร้อนไปก่อน อือฮึ แล้วแต่นะคะเพื่อนๆนะระยะเวลาในการใช้ไฟเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับตัวของคนทำนะคะ คุณคนเร็วคุณคนไหวคุณก็ใช้ไฟแรงไป ใช้ไฟกลางใช้ไฟอ่อนคุณจะลดเมื่อไหร่มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะคุณคนทันอย่างจุสีเนี่ยเห็นไหมคนไฟมันเริ่มติดหม้อแล้วจุสีก็ลดไฟแล้วนะคะ มันดูดูว่ามันติดหม้อแล้วเราลดไฟเหลือไฟกลางนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำ น้ำนี่ เอ่อใช้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้ามิลแล้วกันค่ะ อ่าฮะครึ่งหนึ่งของตัวนี้ เกลี่ยไป น้ำไป หยอดน้ำแค่ครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปหยอดเขาเยอะ เพราะเราลดไฟแล้วตอนนี้เราลดไฟลดไฟลงแล้ว หยอดน้ำ แล้วก็ลดไฟลงเหลือไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางอยู่ประมาณ ประมาณ สี่สิบห้านาทีถึงชั่วโมงหนึ่งนะคะอย่างที่บอกค่ะขึ้นอยู่กับเห็นไหมคะเวลาเราเติมน้ำเข้าไป ก้นเขาก็จะ เนียนละเอียด อือฮึ สี่สิบห้านาทีถึงชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วก็ ลดลดไฟเหลือไฟอ่อน ก็ยีไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนกันค่ะ ก็ยีให้เส้นเขา เนี่ยค่ะ ทุบนะคะ ไม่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 ใช้แบบนี้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้สักลงแบบนี้นะ เนี่ยทุบยีไปอย่างเงี้ยค่ะ เน้นเน้นเน้นนะเน้นเน้น แนะนำว่า ให้เพื่อนๆหาอะไรนุ่มๆมาพันตรงนี้นะคะ ตรงที่เรามือจับมือเราจะได้ไม่เจ็บนะคะ เพิ่งรู้ค่ะ เมื่อก่อนไม่รู้ก็เลยไม่ได้บอกในในคลิปไก่หยองนะคะ ไก่หยองแล้วมือพองไปแล้วค่ะ <laughs> น้ำตาลอย่าลืมนะคะ อย่าเพิ่งลงนะคะ น้ำตาล น้ำตาลจะลงเมื่อไหร่ ให้เขาแห้งหมาดๆก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาลงตอนช่วงเราลดไฟอ่อนนะคะ สำหรับหมูหยอง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะเพื่อนๆ ตอนลงน้ำตาล เดี๋ยวเจ สีก็ขอยีไปเรื่อยๆนะคะ
You can you turn the camera to me so I can say hello?
แป๊บหนึ่งค่ะ ก็หลังจากที่เขาแห้งหมาดๆประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เจสีก็ใช้ไฟอ่อนแล้วนะคะ ลดไฟอ่อนลงแล้ว ก็เติมน้ำตาล ลงไปสำหรับหมูสามกิโลเจสีใช้ครึ่งครึ่งถ้วยนะ ครึ่งคัพอะ คัพนี้ค่ะ อือฮึ เนี่ย ประมาณนี้นะคะ ก็ คนก็แบบนี้ค่ะ เหมือนเราทุบอะเนาะ เหมือนเราทุบหมูอะ เราไม่ได้ตัดลงแบบตรงๆอย่างนี้นะคะ เราเอาข้างลง มันก็จะไม่ทำให้หมูขาดนะคะ แต่ว่าทำให้เขาแตกค่ะ เหมือนเรายีเขาอะค่ะ ทำไว้ทานกับข้าวต้มนะคะ ทำไว้เสิร์ฟกับ ทำหน้าหมูหยอง ขนมปัง หมูหยอง อะไรเงี้ย แล้วก็ เก็บถนอมได้ ไว้ ไว้ใช้ได้นานนะเนาะ ทำครั้งหนึ่งก็ เก็บใส่กระปุกไว้ เก็บได้นานค่ะ ถนอมอาหารแบบนี้ โอ๊ย
What is this one?
ล่วงล่วงล่วง อือฮึ ยังไม่มีเวลาไปซื้อหม้อใหญ่ๆมาค่ะ ยังใช้หม้อขนาดนี้อยู่ เนี่ยค่ะ ก็ยียีไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่อีกประมาณสองชั่วโมงนู่นละค่ะ อือฮึ เดี๋ยวใกล้ๆแล้วเรา เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะคะเพื่อนๆจ๋า ว่าหมูหยองเราจะออกมาหน้าตา เป็นเช่นไรนะจ๊ะ ติดตามกันจ้า อันนี้เอออย่าเปิดดังหลาย มันจะมีขี้แบบนี้เอาดำๆออกมาค่ะพี่น้องเวลามันไก่จะได้แล้วค่ะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ ไก่หยอง เออไม่ใช่ <laughs> หมูหยองหมูหยองค่ะพี่น้อง หมูหยองของเรา ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่อะไรทั้งสิ้นนะคะเพื่อนๆ สีที่เขาแดงๆเนี่ยเขาแดงจากเอ่อ แดงจากซีอิ๊วนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ อือฮึ ก็ไม่แดงมาก ขาวๆเหลืองๆอะเนาะ เนี่ยค่ะ ยีมาเป็นชั่วโมงแล้ว เกือบ อันนี้เกือบสองชั่วโมงแล้วนะคะ ตัวนี้ เรารวบรัดตัดตอนเพราะว่า ถ้าจะทำคลิปหมูหยองจริงๆ เอาตั้งแต่ต้มเลยเนี่ย คงทั้งวันนะคะ ข้ามวันน่ะ กว่าจะฉีกอีก หมูหยองนี่ ถ้าไม่ว่างจริงๆนี่แนะนำให้ซื้อทานเลยนะคะ มีคนถามว่าทำยากไหม มันหลายขั้นตอนเนาะ พูดถึงอะ แต่ไอ้ที่ยากสุดอะ ไม่ใช่ตอนฉีก ไม่ใช่ตอนต้มนะคะ เนี่ยแหละ ตอนที่มา มาทำให้เขาแห้งนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ค่อนข้างยากเหมือนกันค่ะ สำหรับใครที่แบบ ไม่สะดวกที่จะอยู่หน้าเตาทั้งวัน กลัวหน้า กลัวหน้าเหี่ยว กลัวหน้าไหม้อะไรเงี้ย ก็แนะนำว่า ซื้อทานหาเจ้าแบบ ที่ดีๆหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> จริงค่ะ แต่พอเราทำได้แล้วเราภูมิใจภูมิใจนะเพื่อนๆ จริงๆค่ะ มันภูมิใจอะ ถ้าว่างๆก็ทำเลยค่ะ ได้สมาธิด้วยเวลา เวลาเรามาคนอย่างเงี้ย แล้วก็ พุทโธ พุทโธ
People.
คนหนอ คนหนอ
People. People.
<laughs> ดูแบนดอนนี่ มันน่าแจก มากอกไว้ละ อันนี้ยังเพิ่งจะเกือบเฉยๆนะคะ ทำยีแบบนี้ไปอีก ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะเพื่อนๆ โอ้ยกล้อง เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ตอนที่เขาเป็นแล้ว ผ่านไปสามชั่วโมงกว่าๆนี่ค่ะ หมูหยองฟูๆที่ละเอ่อที่โจซียีตลอดนะคะ ยีไม่หยุดเลยนะคะ เขาก็จะฟูประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเขายังไม่แห้งนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีเตาอบเนาะ อยากจะให้เขาแห้งๆก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ก็คั่วไปเรื่อยๆค่ะ คั่วด้วยไฟอ่อนๆ หมูหยอง ก็จะยิ่งฟูยิ่ง อย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้เลย สีฟูๆฝอยๆไปเลยค่ะ จริงๆวันนี้โจซีเฮ็ดหม้อที่สามแล้วนะคะพี่น้อง เยอะกว่านี้อีก แต่ไม่ได้อัดคลิปทำตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ จน อันนี้หม้อที่สามในหม้อสุดท้ายแล้วก็เลยมาอัดคลิป เหนื่อยแล้วค่ะ ก็เลยจะยีแค่นี้แหละ ทำได้ค่ะ ทำได้ ก็ไม่ยากเกินความสามารถเนาะ ก็ไม่ยากเกินความมานะของคนนะคะ ในการทำหมูหยองเนาะ อุ๊ย <laughs> เป็นไงล่ะ ขออภัยค่ะ <laughs> ตะหลิว นิ้วชนกล้อง อือฮึ ก็ เดี๋ยวจะปิดไฟ ปิด พอปิดไฟเสร็จ ก็คน ถ้าไม่เอาออกจากกระทะเนี่ย ให้ ให้คนนะคะ ก็ยังให้คนอยู่นะคะ ไม่ ไม่งั้นความร้อนที่อยู่ใน อยู่ในหม้อเนี่ย ก็จะทำให้หมูฝอยของเรา หมูหยองของเราเนี่ย มันไหม้ค่ะ อือฮึ เราต้องเปลี่ยนภาชนะนะคะ ถ้าเราจะเลิกคน เราเหนื่อยที่จะคนแล้ว อือฮึ เหลืองอลามงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขายได้ไม่อายลูกค้านะคะ ไม่มีใครหัวเราะเยาะเรานะคะ เพราะหลายท่านเขาก็ไม่มีเวลามานั่งหน้าเฝ้าหน้าเตานะคะ เขาก็ซื้อขายดีค่ะ หมูหยอง หมูหยองสูตรนี้ ซอสปรุงรส เกลือ น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ใครอยากจะนัวก็เพิ่มรสดี เพิ่มผงชูรสอะไรเข้าไปนะคะ แล้วก็พริกไทยขาวนะคะ แค่นี้ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อย แต่ถ้าใครอยากจะได้สีแดงๆเนี่ย เจ้าสีไม่อยากให้เขาเป็นสีเข้มนะคะ เจ้าสีก็ใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะให้เขาสีเข้มๆ ก็ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใช้สีปรุงอาหารอะไรเลยนะคะ หมูหยองไม่มีสีไม่มีอะไรเลย อือฮึ ทีนี้เราก็เอาไปอบกันเลยค่ะ นี่ค่ะหน้าตาหมูหยองที่เรา ที่เราเอาเข้ามาอบด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เขาจะเขียนว่าเป็น
Wee.
วอร์มอะค่ะ เป็นไฟอ่อนๆ อันนี้หม้อที่เจ้าสีอบไว้เรียบร้อยแล้ว
Wee, wee, woo, wow.
นี่จะเอาขึ้นมา <laughs> ใส่ไฟให้ดู <laughs> อ่ะฮะ อันนี้เป็นหมูหยองที่ที่แห้งแล้วฟูๆแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเอาไปทำใส่อะไรทานใส่ข้าวต้มใส่อะไรก็อร่อยค่ะ อือฮึสำหรับคลิปนี้เจสีก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ รักทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ลองเอาไปทำตามดูนะคะ ทำ ทำหมูหยอง ก็ใช้เวลาใช้เวลาค่ะ ใช้ความอดทน อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรค่ะ
Uh.
ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชม พูดแล้วเนาะ <laughs> เจอกันคลิปหน้ากับเพื่อนๆจ้า เมื่อยแม่ <laughs> เมื่อยเว้าหลายบ่ได้
You play me in,
เฮ็ดหมูหยองอยู่เบิดมื้อจังสิเมื่อยเมื่อยค่ะพี่น้อง
play me in the video now. Play in the video now.
<laughs> โอ้ย อันลูกก็ดี แบนดอนน่ะ ปกติไม่ค่อยยุ่งกับแม่นะ แต่ถ้าทำคลิปเมื่อไหร่ก็วุ่นวายเข้ามาเลย อือฮึ
Fine.
ยูอยากจะมาชิมไหมล่ะ อยากจะชิมหมูหยองไหม
Cap in, let them see in the video.
อือฮึ
Yeah.
<laughs>
Alright guys, I'm gonna try it.
จะอยากออกกล้องกับเพื่อนๆ เด็กน้อยอยากออกกล้องว่าเดี๋ยวจะชิมให้ หมูหยองแม่เป็นไง
This tastes amazing.
โอ้ <laughs> Amazing เลยเหรอ
Yeah.
อร่อยไหม
Cap aloy. And it's just like uh, chicken a little bit. Oh. Like chicken a little bit.
<laughs> อืม เอ้า กินไหม กินกับข้าวไหม
No, no, I'm just gonna give this whole thing, that's it.
ฝากช่องให้แม่หน่อยสิ
Okay. Finish eating this. See, everyone, see?
โอ้ กินหมดเลย
Make sure to subscribe and join mommy.
อืมมองกล้องหน่อยสิพูดนะ
And join mommy.
มามี channel
Yeah, up and be join mommy's channel and and ring the bell.
<laughs>
Then also and also if you love this channel, make sure to subscribe and ring the bell and also put and push this.
อือฮึ
You see this?
Thumbs up อือฮึเอา
And and only if you can't do it, then you can do it next. If you cannot press this, I can't I can't let you. Then you then you, you can try next time, okay?
โอเค สวัสดีครับเร็วๆ
สวัสดีครับ
See you next video.
See you next video. And we in the next video, I'm gonna be playing a game from my iPad if you want to see in the next video.
Bye bye.
Bye!